One, two, one. เอาเอา ชอบเหรอลูกฮะ ชอบเหรอ โอ้โหครั้งแรกนะคะวิลลี่เล่นชิงช้าครั้งแรก อ่า เอาปะปะปะ เอาปะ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  เอาปะปะปะ อาจารย์ อาจารย์ อาจับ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  จับขาจับขา จับขาจับขา อาจารย์อาจารย์ จับขาจับขา จับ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  ไอ้ยา ลูกลองสิ เหยียบ เหยียบ เหยียบซ้ายลูกเหยียบซ้าย เหยียบซ้ายลูกเหยียบซ้ายไป เหยียบ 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 เอ๊ะเอ๊ะ เป็นไงลูก เป็นไง เป็นยังไงเดินสิลูกเดิน เดินครับเดินเดินเดิน เดินวักวักเดินเดินเดินอึบ อึบ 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 อึบว้าว เก่งมากเป็นที่เก่ง ไหมลูกสนุกไหมวันนี้สนุกไหมครับ เบลเล่สนุกไหม ครั้งแรกที่ได้เล่นทรายนะคะ นี่นี่ สนุกเปล่าบอกแม่ก่อนบอกแม่ก่อนสนุกไหม สนุกไหมครับ ติ๋มก็พาเบลลี่เดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ เมื่อกี้กว่าจะเอาออกมาจากสวนสนุกได้เอ้ยสนามเด็กเล่นได้นะคะ <laughs> ร้องเอาเอาเอา ร้องไม่ยอมลงชิงช้านะคะ ครั้งแรกขึ้นชิงช้าติดใจ ต้องให้ขึ้นสองรอบ หันหน้าออกไปทางเดินได้แล้วนะคะ ให้เขาดูบรรยากาศข้างนอก ดูแต่หน้าแม่เบลลี่บอกเบื่อแล้ว นี่นะคะ แค่อาทิตย์เดียวนะคะ ผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวนะคะ หญ้าเขียวชอุ่มไปละ นี่สะเดาฝรั่งนะคะ แก่ละรุ่นนี้แก่ละพากันเดินเล่นสองแม่ลูกออกกำลังกายเบลลี่เห็นน้ำพุไหมลูก ฮะ เห็นน้ำพุไหมนุ่น สีแม่จ๋าพามาดูน้ำพุ นี่นี่นี่ไปไปอึบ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 เออเออเออมาดูน้ำพุกันเนาะอ๋อพาเบลลี่มาดูน้ำพุครับนี่น้ำพุเขาเปิดแล้วสวยไหมลูก สวยไหมคะสวยไหมชอบไหมลูกหือกินปลาหมึกหือยกมือ say hi หน่อยลูกเบลลี่ say hi หน่อย ยกมือ say hi หน่อยครับ เร็วเร็วคนเก่งเร็ว say hi หน่อย เอา bye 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 ดิลูก bye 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 เร็วยกมือ bye bye เร็ว คนเก่งคนเก่งของแม่เร็วลูกเร็วเดี๋ยวแม่พาไปเล่นชิงช้าอีกเร็วคนเก่ง ยกมือ bye bye อ่า bye bye จะไม่ <laughs> เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก bye bye สิ bye bye ทำไง bye bye ทำไงครับ สวัสดีครับเราทำไง สวัสดีครับทำไงโอ้สวัสดีครับ ดูน้ำพุใหญ่เลยเหรอลูกฮะอันน่า <laughs> อย่าดูดนิ้วลูกกินปลาหมึกดีกว่า อย่าดูดนิ้วอ่ะ กินปลาหมึกดีกว่ายำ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 อ่าอ่าดูน้ำพุเหรอลูกฮะอืมแดดออกแล้วแดดออกแล้ว สวยไหมสวยไหมคะหนูชอบไหม พักกินนมครับ พักกินนมก่อน แม่ก็กินผลไม้ กินส้มนะคะ เอาส้มมากิน อิ่มยังลูก อิ่มยังครับ อิ่มยัง โอ้ยเล่นแล้วทีนี้ กินนมอ่ะกินนมกิน กินนมคนเก่งกินนม แม่ก็จะได้กินส้ม นั่งพักที่ศาลานะคะ ศาลา ไว้นั่งพัก ทานอาหาร ทานผลไม้ นะคะ พอยัง อิ่มยังลูก อืม พอยัง ไป ไปต่อนะ ไปต่อยัง ไป ไปต่อเนาะ ไป เก็บ เก็บขวดน้ำก่อน ขวดน้ำก่อนนะ ไป สวยไหมลูก น้ำพุสวยไหมคะวันนี้ ได้เห็นน้ำพุนะลูกเนาะ อืม สวยไหม ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนกินส้มตำใต้ต้นไม้เลยเนี่ยเนาะ เบลลี่จะเดิน เบลลี่จะเดิน เดี๋ยวแม่พาเดิน แม่พาเดิน แม่พาเดิน เบลลี่จะเดินเหยียบหญ้าเหรอลูก โอเค โอเค อ่ะ อึ๊บ เดินลูก มาลูก หืม แยงตีนเหรอลูก หืม เหยียบหญ้าไหม อึ๊บ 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 อึ๊บ
Oh,
อืม อืม
well, at least he's walking on it. I was seeing videos where babies weren't touching it, right? Their legs were spread right out and upside down, and there was no way. <laughs> Yeah, that's fun, hey? Yes, it is.
ยิ้ม เบลลี่ยิ้มเหมือนเข้าใจเลยเหรอลูก เข้าใจเลยเหรอฮะ เข้าใจเหรอลูก ยืนเดี๋ยว อึบ อึบ ฮึบ อึบ ฮึบ อึบ ฮึบ อึบ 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 อย่ากินนะลูกอย่ากินนะ อย่ากินเราอิ่มแล้วเราอิ่มแล้วเรากินนมอิ่มแล้ว ดูน้ำพุนู่น แม่จ๋าพามาดูน้ำพุนู่น บรรยากาศดีนะคะ เสียดายไม่มีเพื่อนกินส้มตำ นี่เราก็มานั่งอยู่ริมสระนะคะ นี่นะเดี๋ยวนี้นะเป่างี้นะเอาเร็ว one two three one two three หายไปหมดยังหมดยัง เดี๋ยวแม่หาก่อน หมดแล้ว one two three นี่นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึงลูก นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึง one two three เออเออ เออเออ แม่เป่าไม่ออกแล้ว โอ้ย อ๋อมันคือไม่ออกลูกหมดแรง one two three เป็นรีบเป่า one two three ตบมือก่อนตบมือเร็วหนึ่ง one อ่ะ one two one two three อ่าเอา one two three one two three ว้าว ว้าว เย้ บายบายกันบาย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 ครับบาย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 นุ่นบาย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 ครับบายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับโชว์ก่อน สวัสดีครับโชว์ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไง <laughs> อ่ะลูกเห็นมาแล้วมาแล้วเบลลี่เบลลี่ครับ one two three <laughs> one two three one two three ว้า เบลลี่เป่ามั่งสิ เบลลี่เป่าเอาเบลลี่เป่าเบลลี่ เป่าปุ๊บดิ วู้ กลับบ้านแล้วนะคะ เที่ยงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วนะคะพี่ติ๋มกลับบ้านแล้ว อยากส้มตำแล้วค่ะ หิวส้มตำกระทันหัน กลับบ้านไปตำส้มตำกินก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ติ๋มพาไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะคะ ติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวพี่ติ๋มพาไปเที่ยวต่อ ต้นนี้น่าจะเป็นผักชีล้อมนะคะ น่าจะเป็นผักชีล้อม นี่นะคะเนี่ย ผักชีล้อมค่ะอันนี้ จำได้แล้วดูช่องแม่ขวัญมานะคะแบบนี้ ผักชีล้อม นี่เหมือนใบบัวบกเลยค่ะ นี่นะคะ เหมือนใบบัวบกเลย ลองถอนดูสิ นี่นะคะ เหมือนใบบัวบกบ้านเราเลยค่ะ